เอาละครับวันนี้ก็หลังจากให้อาหาร ให้ปลายข้าวไก่เสร็จแล้วนะครับ ก็ เดินมาว่าจะมาตัดหญ้านะครับ ก็เหลือบไปเห็นนี่ครับ น่าจะเป็นว่านจักรพรรดินะครับเดี๋ยวลองไปขุดดูนะครับไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้ต้นกล้วย นี่ครับ น่าจะเป็นว่านจักรพรรดินะครับที่ผมหามานานแล้วนะครับ เพิ่งเห็นนะครับเพราะว่า มันซ่อนอยู่กับต้นไอเนี่ยหญ้าหวานนะครับมันมองยากนะครับและอีกอย่างหนึ่งต้นกล้วยมันบังด้วย แล้วเราเองก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะครับเดี๋ยวจะมาลองขุดดูนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ นี่ครับเห็นอยู่แค่นี้นะครับ แต่หัวยังไม่ออก อันนี้ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าตรงกลางใบเนี่ยครับ ตรงกลางใบนี่มันไม่มีสีเข้มนะครับเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับ มันไม่มีเข้มเหมือนกับ ว่านชักมดลูกนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นว่านชักมดลูกที่ผมปลูกนะครับคือตอนไปซื้อมาแล้วก็ หั่นให้ไก่กินแล้วก็เอามาปลูกนะครับตัวที่เป็น ตาโผล่ออกมาผมก็มาฝังไว้ นี่ครับแบบนี้ ก็งอกนะครับ ส่วนอันนี้ เรียกอะไรนะเรียกไผ่อะไรนะ จำไม่ได้ที่เอามาจากบ้านทมนะครับพวกนี้จะไว้ ป้องกันโรคหาไก่นะครับอันนี้ที่ตาให้มาจากบ้านทมนะครับที่ไปดูตอนนั้นนะครับ ท่านเพื่อน อยากรู้ก็เข้าไปดูในคลิปเก่าได้นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปตากแดดแล้วครับ นี่ครับมันจะมีแถบแบบนี้นะครับ อันนี้คือว่านชักมดลูกนะครับ ว่านชักมดลูกจะช่วยในการบำรุงนะครับและทำให้แม่ไก่ไข่เยอะไข่ดกนะครับ ส่วนว่านมหาจักรพรรดิ ส่วนตัวที่ผมขุดมานี่นะครับ จะใช้ในเรื่องรักษาแผลนะครับ เมื่อก่อนที่ผมรู้เมื่อก่อนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่า ว่านพวกนี้จะใช้ ว่านพวกนี้จะใช้ โปะแผลตอนที่ แมงป่องตะขาบกัดนะครับมันจะช่วยดูดซึมนะครับพิษนะครับพวกนี้นะครับ แล้วก็รักษาแผลด้วย ผมเลยเอามาเลี้ยงไก่นะครับแต่ก็ได้ผลดีนะครับไก่ผมไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ส่วนตัวที่ใหญ่แล้ว อันนี้ว่านชักมดลูกนะครับ ตัวที่ใหญ่แล้วใบเขาจะใหญ่นะครับ ถ้าเป็นจักรพรรดิใบเขาจะเล็ก เล็กกว่านะครับ ส่วนการบำรุงเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนดูอีกทีนะครับแต่ตอนนี้สายแล้ว ต้องไป ตัดทำอาหารไก่ก่อนนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาปลูกหลังจากให้อาหารไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาปลูกนะครับ ส่วนหญ้าหวานก็ปลูกไว้ก็ไก่ก็แอบมากินนี่ครับกะว่าจะเพาะใส่กระถางไว้ ยกไปให้เขากินทั้งกระถางนะครับแต่ดูสิ แอบกินหมดแล้วแอบเข้ามากินหมด อ่ะเดี๋ยวไปตัดหญ้าทำอาหารไก่ก่อนครับ สายแล้ว เอาละครับตอนนี้สับอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะก่อนจะจบก็มาต่อกันอีกนิดนึงเนาะ คือนี่ครับ บางครั้งเราก็ต้องให้อาหารเสริมเขาบ้างนะครับ อันนี้คือไคโตซานนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่ใช่สารเคมีนะครับ เป็นสารสกัดจากอินทรีย์ เปลือกหอยกระดองปูนะครับมาเป็นไคโตซานนะครับ แล้วก็ให้ เขากิน อาทิตย์ละ1 ครั้งก็ได้หรือ2 อาทิตย์1 ครั้งก็ได้นะครับ คือการที่ผมบอกว่าคือไม่ได้ให้อาหารบำรุงก็คือแต่ผมก็ยังต้องให้อาหารเสริมเขาอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการบำรุงก็คือ ถ้าอยากให้เขาไข่ดกไข่เยอะก็ ว่านชักมดลูก และมหาจักรพรรดิ แล้วก็ไข่ตัวซาน3 ตัวเนี่ยครับ จะทำให้ไข่เราดกและก็ไข่ใหญ่ด้วยนะครับยิ่งเฉพาะ ไข่ไก่ไข่นะครับจะทำให้ไข่ไก่ไข่เรา ไข่ใบใหญ่นะครับเหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเราให้ ทุกอย่างลงตัวก็จะมาทำเป็น มีสาระกว่านี้เนาะ <laughs> ช่วงนี้ก็ได้แต่เลี้ยงไก่เพลินๆไปก่อนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผสมอาหารก่อนนะครับ นิดเดียวนะครับ ประมาณ2 ซีซีนะครับ ส่วนคลิปแรกๆที่ผมเคยทำก็คือแก้วมังกรเนี่ยครับเปลือกแก้วมังกรเนี่ยก็สับให้ไก่กินได้นะครับผสมกับอาหาร หัวอาหารนิดๆก็ให้เขากินได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้สับสายแล้วเดี๋ยวโยนให้กินแล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องลาเพื่อนๆ ไปด้วยคลิปนี้แล้วกันนะครับโอ้มาแล้วเนี่ยใจร้อนมาแล้ว ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับสวัสดีครับ